ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม 65เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข พ่อเซียนอุดรนะครับเนาะพ่อเซียนอุดรเพิ่นได้ส่งเลขมาให้พ่อแต้ม นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มสิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ พ่อเซียนอุดรเนาะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 เนาะครับ FC เนาะ ครับ 16 ธันวาคม 65 พ่อบอกว่าสรุปโค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้าย พ่อเซียนอุดรนะครับเนาะ FC ครับ แต่ว่าก็เป็นเลขบนล่างนะครับ FC เลขบนล่าง บนล่าง บนล่างพอเราว่าวิ่ง 9ตัวเดียวครับ FC วิ่ง9ตัวเดียว มึงพอละจับคู่ให้ครับ FC จับคู่บนล่างนะครับเนาะพ่อเซียนอุดร39 94จับให้สองหางแค่นี้ไหมครับ FC พอแล้วจับให้สองหางเนาะครับเนาะแต่ว่าก็สิมีเลขสามตัว สามตัวอยู่ ครับ สามตัวไปกลับด้วยครับ FC วันนี้เลขสามตัวพอแล้วจับให้ตัวใดครับ FC สามตัวจับ0 3 9 1 3 9 5 3 9 8 3 9แสดงว่าพ่อเราเน้นที่39เนาะ FC เนาะเพราะว่าเลข3ตัวพ่อเราจับให้มันจะเลข39แต่ก็เลข2หางนึงบ่หลายเนาะครับเนาะ บาดนี้ส่วนตัวเน้นพ่อเพิ่นเน้นให้ เน้นเลข3ตัวนะครับ FC 039นี่พ่อเพิ่นเน้นให้2หางนี่นะครับ แต่ว่าส่วนตัว เพิ่นบ่เน้นเนาะครับเนาะ1 139 539แต่ว่า FC เฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขพ่อเราก็บ่ได้หลายหางอีหยังเนาะครับเนาะ เลข3ตัวก็มี4หางเลข2ตัวก็3 2หาง นะครับ นี่คือเลขพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะนี่ FC พ่อเราส่งมาให้ นะครับโค้งสุดท้ายพ่อเราบอกว่าเราซื้อลอตเตอรี่มานะครับ39ก็มี94นำกันไว้ว่าท่านพ่อเราว่า นะครับ พ่อเซียนอุดรสุทธิบุญนะครับ พ่อเราได้คู่งวดนะครับเราถือพ่อเราว่าเราถือคู่งวด ครับนี่ นะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอ สรุปอีกทีหนึ่งคง <laughs> ทวนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ วันที่ 16 ธันวาคม 65 สรุปโค้งสุดท้ายกับพ่อเซียนอุดร นะครับบนล่างวิ่ง 9 ตัวเดียว จับคู่ 39 94 นะครับเพราะว่ากลับตัวนำเนาะครับเนาะ ส่วนเลข 3 ตัวมี 039 039 539 839 พ่อเราเน้นที่ 039 839 เอาก็เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ที่พ่อก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะเพิ่นก็เรื่องมักฮักแก่นรู้จักกันกับพ่อแต้มนะครับเนาะครับฉะนั้นแล้วก็พ่อเราก็บอกก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ FC เนาะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นพ่อละว่านะครับเนาะครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มแต้มขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม